สวัสดีครับทุกคนผม POP InfoPEE นะ ช่องนี้จะเป็นช่องที่พูดเกี่ยวกับสัจธรรมและความจริงในแง่มุมต่างๆของมนุษย์นะครับ ซึ่งทุกคนอาจจะเคยฟังผ่านหูผ่านตามาบ้างแล้ว แต่จะถูกนำมาพูดใหม่ในสไตล์ของผมเองนะ แล้วก็ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ เอาละมาเริ่ม EP 1 เลยแล้วกัน ผมจะพูดเกี่ยวกับความไม่แน่นอนของชีวิตนะครับ ซึ่งเป็นแง่มุมเล็กๆแล้วกันนะครับ สั้นๆทุกคนเคยสังเกตไหมว่าตั้งแต่เล็กจนมาเข้าสู่วัยรุ่น แล้วก็มาสู่วัยผู้ใหญ่เนี่ย เราผ่านความทุกข์ ความเครียดความวิตกกังวลต่างๆเนี่ยมานับครั้งไม่ถ้วนเลย แล้วจะมีบางครั้งที่มันเป็นความทุกข์ที่หนักหนาสาหัส ลองนึกดูดีนะ มันจะมีครั้งหนึ่งแหละที่เยอะๆเลยอะที่เราจำแม่นๆเลย แล้วยังไงครับ แล้วมันก็ผ่านมาเห็นไหม ซึ่งตอนนั้นเราแทบเป็นแทบตายนะครับ ตัวผมเองก็มีของผมมีความทุกข์แสนสาหัสเลยสมัยมัธยม ซึ่งมีบางวิชาที่ผมเกลียดมาก แต่ผมต้องฝืนในการท่องในการสอบในการทำอะไรก็ทุกอย่างเพื่อให้มันผ่านมา เพราะว่าพ่อแม่ก็อยากให้เราเรียนจบนะครับ คราวนี้ตอนนั้นมันแทบบ้าตายเลยนะ แต่ก็มีอีกความคิดเล็กๆ คิดว่าทนหน่อยเว้ย เดี๋ยวก็จะผ่านตรงนี้ไปได้ เดี๋ยวเราก็จะโตแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่วัยทำงานแล้วไม่ต้องมาเรียนแล้ว แล้วมันก็ผ่านมาจริงๆ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นความสุขความทุกข์ มันก็จะผ่านไปนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรแน่นอนหรอก เคยสุขก็กลับมาทุกข์ได้ เคยทุกข์ก็กลับมาสุขได้ มันเป็นเหรียญสองด้านน่ะ คือมนุษย์เนี่ยมันอยู่คู่กับความสุขและความทุกข์ตั้งแต่เล็กจนเป็นวัยรุ่น จนวัยทำงานแล้วแก่แล้วก็ตาย นี่แหละสัจธรรมของชีวิต สวัสดีครับ